ร่วมสดยามเช้าโดย กลุ่มปตท PTT Global Chemical น้ำดื่มสยาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการสดยามเช้านะครับตลาดหุ้นไทยเปิดตลาดเช้าวันนี้นะครับวันอังคารที่ 12 พฤศจิกายนปรากฏว่าดัชนีก็บวกขึ้นมา 11.79 จุดนะครับ มาเปิดที่ 1,417.70 จุดนะฮะโดยที่ในช่วงที่เปิดมาซื้อขายได้ประมาณ 34 นาทีนี้ก็บวกขึ้นไปสูงสุด 16.15 จุดนะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องที่คำตัดสินของศาลโลกคดีปราสาทพระวิหารเท่าที่ดูปฏิกิริยา จากข่าวสารต่างๆนั้นเนี่ยนักลงทุนก็คงจะประเมินว่าไม่น่าจะมีสถานการณ์ร้ายแรงติดตามมานะครับก็อาจจะมีเรื่องที่อาจจะมีการต่อเนื่องไปบ้างนะแต่ว่าถ้ามองใน มุมที่เลวร้ายนั้นเนี่ยก็ถือว่าไม่มีอะไรที่เลวร้าย มากจนเกินไปนะครับอาจจะเรียกว่าบางมุมนี่อาจจะมองว่าเป็นข่าวดีด้วยซ้ำไปนะครับตรงนี้ก็ทำให้เช้าวันนี้ดัชนีก็เปิดมาค่อนข้างสดใสแต่อย่างไรก็ตามครับก็คงจะต้องรอดูสถานการณ์ตลอดทั้งวันวันนี้นะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนว่านักลงทุนต่างชาติ ก็ยังขายสุทธิแล้วก็เงินบาทก็อ่อนยวบลงไปแสดงว่านอกจากขายแล้วก็ยังมีการ ขนเงินออกกลับไปบ้านเขาด้วยนะครับเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยก็ต้องถือว่าเป็นวันที่ผันผวนนะครับโดยที่ดัชนีเปิดมา ช่วงเช้าตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็อาจจะเรียกว่าตลอดครึ่งวันเช้านั้นก็เคลื่อนไหวอยู่ในแดนลบโดยตลอดนะครับแล้วก็ลงไปต่ำสุดนี่ลบไปถึง 25.24 จุดนะครับอย่างไรก็ตามครับช่วงบ่ายเป็นต้นมาก็เริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามาแล้วก็ทำให้ดัชนีค่อยๆทยอยขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งสามารถขึ้นมา อยู่ในแดนบวกได้นะครับเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายๆนี่บวกไปสูงสุดถึง 3.50 จุดนะครับก่อนที่จะปิดตลาดนี่บวกไปเล็กน้อย 0.88 จุดนะครับหรือว่า 0.06% ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับโดยดัชนีก็กลับมายืนอยู่เหนือ 1,400 จุดได้สำเร็จนะครับปิดที่ 1,405.91 จุดเมื่อวานนี้ปัจจัยเข้าใจว่าจะเป็นในทางเทคนิคเป็นสำคัญนะครับเพราะว่าทันทีที่ดัชนีหลุด 1,400 จุดนั้นก็ทำให้นักลงทุนประเภทสถาบันแล้วก็บรรดาโบรกเกอร์นะโดยบัญชีหลักทรัพย์นั้นเนี่ยก็เข้าเก็บหุ้นประเภท Big Cap ทันทีนะครับก็ทำให้ดัชนีก็ค่อยๆปรับตัวสูงขึ้นจนกระทั่งสามารถปิดบวกได้ในที่สุดนะครับแล้วก็ถ้าเราดูจากสรุปการซื้อขาย ก็จะเห็นภาพที่ชัดเจนของการเข้าเก็บหุ้นของ นักลงทุนประเภทสถาบันแล้วก็บรรดาบัญชีหลักทรัพย์ของโบรกเกอร์นะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้สรุปเมื่อปิดการซื้อขายแล้วบัญชีหลักทรัพย์นี่ซื้อสุทธิไป 545.42 ล้านบาทนะครับในขณะที่นักลงทุนประเภทสถาบันนี่เก็บหุ้นไปโดยซื้อสุทธิไปเมื่อวานนี้ 2,494.49 ล้านบาทนะส่วนนักลงทุนต่างชาตินี่ก็อย่างที่เรียนไปนะครับยังขายหนักเลยนะฮะเมื่อวานนี้ขายสุทธิไป 148.73 ล้านบาทนะกระแสเรื่องของความเชื่อว่า QE เลิกเร็วแน่นั้นก็คงจะทำให้ตอนนี้นักลงทุนต่างชาติก็คงจะพยายามลดพอร์ตการลงทุนในแถบประเทศที่เป็น เศรษฐกิจเกิดใหม่หรือ emerging market นะครับทั้งไทยอินโดนีเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์ก็คงจะรับสถานการณ์ช่วงนี้ กันอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนรายย่อยเมื่อวานนี้ก็โดยสรุปแล้วก็ขายสุทธิไป 191.17 ล้านบาทนะครับโดย 5 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนี่ก็ประกอบไปด้วย Advance True InTouch ธนาคารไทยพาณิชย์แล้วก็ CPO นะครับก็หน้าเดิมๆนะฮะส่วนตลาดหุ้นยุโรปแล้วก็ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับก็มาดูกันสักนิดหนึ่ง ถ้าพูดถึงปัจจัยตัวเลขทางเศรษฐกิจนั้นเนี่ยก็ไม่มีอะไรที่โดดเด่นสำคัญเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าการซื้อขายในวันแรกของตลาดหุ้นยุโรปนั้นเนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วก็ไปมองกันที่เรื่องผลประกอบการนะครับแล้วก็ช่วงสัปดาห์ที่แล้วนั้นตลาดก็มีการปรับฐานลงไปพอสมควรนะก็จึงมีแรงซื้อพยุงขึ้นมา ในสัปดาห์นี้โดยเริ่มต้นตั้งแต่ในการซื้อขายวันแรกก็คือเมื่อวานนี้ของสัปดาห์เลยนะครับดัชนีปิดตลาดนั้น Financial Times 100 ตลาดลอนดอนนะครับบวก 19.95 จุด 0.30% นะครับเยอรมันบวก 29.58 จุดนะก็ 0.33% ในขณะที่ฝรั่งเศสนะครับซึ่งสัปดาห์ที่แล้วลงไปหนักที่สุดนะครับก็วันนี้เมื่อวานนี้ก็ขึ้นมาพอสมควรนะครับ 29.70 จุดหรือว่า 0.70% ก็ดูจะกระเตื้อง ดูจะมากที่สุดในตลาดสำคัญของยุโรปนะครับ ส่วนสหรัฐครับบรรยากาศการซื้อขายก็ค่อนข้างนิ่งๆทรงๆนะครับเพราะว่าก็ไม่มีตัวเลขอะไรที่โดดเด่นเป็นพิเศษดาวโจนส์นี่เปิดตลาดมาก็ร่วงจากแรงเทขายทางกำไรนะครับแต่หลังจากนั้นก็มีแรงซื้อเข้ามาพยุง จากเรื่องตัวผลประกอบการนะครับแล้วก็สัปดาห์นี้นี่ก็จะมีรายงานผลประกอบการของกลุ่มค้าปลีกนะฮะซึ่งจริงๆแล้วโดยทิศทางนั้นการบริโภคดูจะลดลงนะก็ยังมีความห่วงใยกันแต่นักลงทุนก็พยายามที่จะเดิมพันเสี่ยงไปก่อนนะก็เข้าลุยซื้อกันแล้วอีกประการหนึ่งก็เผอิญว่าเป็นวันรำลึกทหารผ่านศึกของสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับหน่วยราชการเขาหยุดแต่ว่าเอกชนแล้วก็ตลาดหุ้นเปิดนะครับเมื่อคืนนี้ดาวโจนส์ก็เลยบวกไปเล็กน้อยนะครับ 21.32 จุดหรือว่า 0.14% มูลค่าการซื้อขายบางเฉียบเลยนะฮะ แต่ว่าการที่บวกขึ้นไปอย่างนี้ก็เท่ากับทำให้ทำสถิติปรับตัว ถือว่าเป็นนิวไฮอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นครั้งที่ 3 ในเดือนพฤศจิกายนด้วยนะครับส่วน NASDAQ ก็บวกไป 0.56 จุดครับ 0.01% S&P 500 ก็บวกไป 1.28 จุดหรือว่า 0.07% ก็เรียกว่าบางๆทั้ง NASDAQ แล้วก็ S&P 500 นะครับส่วนตลาดหุ้นไทยเช้าวันนี้ครับก็จากอานิสงส์ของค่าเงินเยนที่ยังอ่อนค่าอยู่ในเช้าวันนี้นะครับก็ส่งผลให้บรรดาหุ้นของบรรดาบริษัทซึ่ง มีภาคการส่งออกที่แข็งแกร่งอยู่นะครับก็ได้รับแรงหนุนจากค่าเงินเยนนะครับราคาหุ้นก็ขยับบวกขึ้นไปจนกระทั่งส่งผลให้นิกเกอิเช้าวันนี้ ราคาล่าสุดปิดตลาดล่ายังไม่ปิดตลาดนะฮะล่าสุดนี้ก็บวกไป 240.72 จุดนะครับ 1.69% เลยนะครับในขณะที่เซี่ยงไฮ้แล้วก็ห่างเซ็งนี่ก็ยังทรงๆอยู่นะครับรอผลการประชุมของพรรคคอมมิวนิสต์จีนอยู่ว่าจะมีการปรับ ปฏิรูปในเรื่องของเศรษฐกิจอย่างไรนะครับเซี่ยงไฮ้บวกอยู่ 4.03 จุด 0.19% ในขณะที่ห่างเซ็งก็ปรับตัวลดลงไป 174.18 จุดนะครับหรือว่า 0.76% ส่วนสเตรทไทม์สิงคโปร์ จาการ์ตาแล้วก็ฟิลิปปินส์วันนี้ก็ทรงๆตัวอยู่ในกรอบแคบๆนะครับก็มีจาการ์ตาที่ยังลบอยู่ 0.29 ส่วนฟิลิปปินส์นี่หลังจากที่เมื่อวานลงไปแรงมากนะครับเพราะว่าผลจากเรื่องของซุปเปอร์ไต้ฝุ่นไหเยี่ยนนะครับก็วันนี้ก็เริ่มมีสัญญาณการ rebound นะครับล่าสุดนี้ก็บวกอยู่ 26.07 จุดหรือว่า 0.42% มาดูที่ค่าเงินบาทครับค่าเงินบาทเช้าวันนี้ของบ้านเราก็เปิดที่ 31.62 ถึง .64 นะครับก็ถือว่าทรงตัวจากระดับที่ปิดเมื่อวานนี้ซึ่งอยู่ระดับที่ 31.62 ถึง .63 ส่วนเยนนั้นก็อ่อนค่าลงนะครับก็เช้าวันนี้อยู่ที่ 99.49 ถึง .51 นะครับ ในขณะที่ยูโรก็แข็งค่าขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับดอลลาร์นะครับ ส่วนราคาน้ำมันก็ปรากฏว่าปัจจัยสำคัญนั้นเนี่ยเมื่อคืนนี้การประชุมระหว่างอิหร่านกับ 6 ชาติมหาอำนาจเสร็จสิ้นลงโดยที่ไม่มีความคืบหน้านะครับก็ตกลงว่าน้ำมันของอิหร่านก็ยังไม่สามารถที่จะค้าขายได้นะครับตัวนี้ก็มีผลต่อราคาน้ำมันทำให้ขยับขึ้นทันทีนะครับเพราะว่าอุปทานไม่ได้รับผลกระทบแน่นอนแล้วนะครับ WTI เมื่อคืนนี้ขึ้นไป 54 เซนต์นะครับในขณะที่เบรนท์ขึ้นแรงหน่อย1เหรียญ28 เซนต์นะครับส่วนเมื่อวานนี้ดูไบก็บวกขึ้นไป1เหรียญ13 เซนต์วันนี้เข้าใจว่าคงจะบวกต่อนะครับเอาละครับก่อนที่จะไปพักกันนะครับมีข่าวเรื่องที่ PTT Global Chemical นะครับได้ออกมาแถลงผลประกอบการไตรมาส 3 ของปีนี้ก็ปรากฏว่ามีกำไรสุทธิมากกว่า 9.6 พันล้านบาทนะครับส่วนผลประกอบการของบริษัทในปีหน้านั้นก็คาดว่าจะดีกว่าปีนี้เพราะว่าราคาเม็ดพลาสติกในสายโอเลฟินนะครับซึ่งคิดเป็นส่วนรายได้ถึง 55% ของทั้งกลุ่มมีแนวโน้มที่ดีขึ้น เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาติดตามความเคลื่อนไหวของราคาทองคำครับ
PTT Global Chemical แกนนำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์ของกลุ่มปตท ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์โอเลฟินและอโรเมติกชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เรายังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมความหลากหลายของเคมีภัณฑ์เพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เช้าจรดเย็น PTT Global Chemical หนึ่งในผู้นำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
ราคาทองคำที่ตลาดโคเม็กซ์นะครับซึ่งเป็นการซื้อขายวันแรกของสัปดาห์เมื่อคืนนี้เป็นวันจันทร์ของเขานะครับบรรยากาศการซื้อขายก็ค่อนข้างเงียบเหงา เนื่องจากอย่างที่เรียนนะครับว่าเป็นวันรำลึกทหารผ่านศึกก็เป็นวันหยุดของหน่วยราชการด้วยนะครับก็มีภาคเอกชนเท่านั้นที่ยังประกอบการกันอยู่นะครับก็แรงกดดันจากความเชื่อว่า QE จะมีการตัดสินใจชะลอโครงการกันเร็วกว่าที่เคยคาดการไว้เดิมนะครับอาจจะเป็นการประชุมในครั้งต่อไปเดือนธันวาคมนะครับก็ทำให้ราคาทองคำเมื่อคืนลงไป3บาท3เหรียญ50 เซนต์นะครับส่วนสมาคมค้าทองคำบ้านเราเช้าวันนี้ครับประกาศราคา2ครั้งแล้วนะครับแล้วก็ล่าสุดนี้ก็ลงไป50 บาทจากครั้งแรกที่ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของราคาทองคำบ้านเราครับเอาละครับหมดเวลาของรายการต้องลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ